ได้ ถ่ายใหม่เลย แผงโซล่าเซลล์นี่ซื้อมาจากร้านมังกรฟ้าลานสักครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ หนึ่งแรงครับ หนึ่งแรง อันนี้บ่อลึกไปเก้าเมตร ต่อไปสองทาง นี่กล่องควบคุมครับกล่องควบคุม การทำงานภายในนี่ร้านเขาติดมาให้เลย ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที แดดกำลังแรงครับ ผมติดไปสามแผง ปั๊มหนึ่งแรง อันนี้แผง เพิ่งติดตั้งได้หนึ่งอาทิตย์ครับ อันนี้ดูมาดูปริมาณน้ำที่ไหลออก ท่อหน้านิ้วครึ่ง แรงมากครับแรงมาก ฝั่งนี้ก็จะสูบใส่ขนุน ส่วนขนุน ฝั่งนี้เป็นสวนกล้วยผสมมะละกอห้าไร่ ใช้เวลาสี่วัน เต็มหมดครับน้ำ ประหยัดน้ำมันได้เยอะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สนใจทักมาได้ครับสนใจทักมาได้ เจ๊เจ้าของร้านเขาใจดีมาก ดูความแรงครับสุดยอดเลยขนาดแค่แรงเดียวนะ อันนั้นคือ บ่อส่งน้ำโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนั้น ต่อแต่ท่อนิ้วครึ่งมา วันนี้มาลดกล้วยฝั่งนี้ครับอีกห้าไร่ ต่อใส่ท่อนิ้วครึ่ง มาเข้าข้องอ อันนี้นิ้วครึ่งทดเป็นสองนิ้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า น้ำแรงไหม อันนี้แถวแรก แถวแรกนี่ใส่ปล่อยทีเดียว ยี่สิบนาทีนี่ สุด สุดโน่นเลยครับสุดแถวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันปล่อยใส่วาล์ว หกหุ่น หนึ่งแถวแรงไหมครับน้ำแรงไหม สองแถว สามแถวยังแรงอยู่ครับยังแรงอยู่ สี่แถว ก็ยังแรงอยู่ แถวที่ห้า นี่แถวที่หกครับ กล้วยคงจะสดชื่นรอบนี้ละ นี่แถวที่เจ็ด ยังพอได้อยู่ อันนี้แถวที่แปดครับ ก็ยังแรงอยู่ อันนี้แถวที่เก้า ยังพอได้ครับแถวที่เก้า วันหนึ่งคงจะเต็มแถว อันนี้แถวที่สิบชักเริ่มอ่อยๆ แต่ก็พอได้ครับ นี่เรายังวางท่อไม่เสร็จทั้งหมดนะครับ ผมทดลองปล่อย สิบเอ็ดแถวนี้แถวที่สิบเอ็ด ปลายไม่ได้ปิดนะครับปลายน้ำยังไหลอยู่ สิบเอ็ดแถว ถัดจากนี้ไปที่ยังไม่ได้ต่อท่ออีก สิบเอ็ดแถว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำให้เสร็จ เดี๋ยวช่วงบ่ายดีกว่าไม่พรุ่งนี้ละ บ่ายทำให้เสร็จ ปล่อยได้สิบเอ็ดแถวถือว่าสุดยอดครับ ช่วงนี้เวลานี้บ่ายโมงน้ำ ได้สิบเอ็ดแถวครึ่งนึง สุดยอดครับ